ก่อนอื่นก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกๆท่านกันอีกครั้งแล้วนะครับผม <laughs> และแล้วผมนั้นก็ได้กลับมาอยู่ในเกม เซเว่น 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 และก็ seven knights 2 กันอีกแล้วครับผมกับหน้าร้านค้า และหน้าร้านค้านั้นเป้าหมายของผมนั้นก็คือร้านค้าใบสุ่ม หรือว่าร้านค้าใบเรียก แล้วก็ร้านค้าเปิดสุ่มกาชาหรือว่าจะเรียกกันว่าอะไรก็สุดแล้วแต่เลยครับผม ผมนั้นได้เข้ามาสู่หน้าร้านค้าของเกมนี้ครับ <laughs> พร้อมกับบรรยากาศที่เปลี่ยนไปจากฤดูหนาวตอนนี้กลายเป็นฤดูร้อนแล้วครับผม <laughs> ร้อนชิบหาย เรียกได้ว่าร้อนโคตรๆเลยทีเดียว <laughs> ร้านค้าของเรานั้นก็ได้เปลี่ยน background จากหน้าหนาวเป็นฤดูร้อนแล้วใช่ไหมเนี่ย เสียงนกและหมู่แมกไม้ที่ดังสนั่นกันไปหมด ซึ่งในครั้งนั้นเราก็อยู่กับการอัปเดต patch ใหม่ประจำเดือนมีนาครับผม มีนาแล้วแล้วคุณล่ะมีใครหรือยัง <laughs> บ้าบอขอยพ่อครับผม <laughs> เป็นการอัปเดต patch ครั้งแรกของเดือนมีนาครับผม เป็นการอัปเดต patch ในวันที่สองมีนาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ และก็มีการอัปเดตตัวละครพิเศษระดับตำนานบวกเข้ามาใหม่หนึ่งตัว และก็ตัวละครพิเศษระดับตำนานเฉยๆเข้ามาอีกหนึ่งตัวครับผม เราไปดูกันเลยว่าสองตัวนั้นเป็นอะไรกันบ้าง เฮ้ย แม่นางสาลิกาลิ้นทอง เราไม่ได้พบกันมาสักพักแล้วหรือเปล่านะ <laughs> ก็ดูรูบี้ของผมสิ เหลือ สองพัน รูบี้กว่าๆ <laughs> ถึงแม้ว่าผมอาจจะยาจกยากจนข้นแค้นแค่ไหน แต่ผมก็ยังจะอุตส่าห์กดเข้ามาในร้านค้าใบเรียกอีกนะครับผม <laughs> มาเราไปดูกันว่าตัวละครพิเศษตัวใหม่นั้นมีใครกันบ้าง ตัวละครระดับตำนานบวกตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานั้นก็มีชื่อว่าขุนพลแห่งการทำลายล้าง อีวาน โอ้โห อีวานที่ตกสู่ด้านมืดกลายเป็นท่านหลอด <laughs> ผมขอบอกว่าผมไปส่อง skill ของอีวานตัวนี้มาแล้วนะ เป็นตัวละครที่สร้างมาเพื่อ arena เขาเขียนไว้ arena <laughs> ก็คือ skill ของเขานั้นแบบว่าค่อนข้างจะโหดร้าย มี passive skill ที่เป็นการตีปลด buff ด้วยนะ เป็นตีปลด buff แล้วก็ตีลด damage ของฝ่ายตรงข้ามด้วย โอ้โห เป็นตัวละครแบบ arena พร้อมกับ damage ที่ค่อนข้างจะมหาศาล เป็นการตีที่แบบรุนแรงโหดร้ายทารุณ ใครโดนดาบของอีวานหวดเข้าไปนี่ถึงกับว่าต้องร้องหาแม่เลยทีเดียว <laughs> เป็นตัวละครสายสมดุลนะสำหรับอีวานตัวนี้ แล้วก็ไปดูตัวละครระดับตำนานธรรมดา เป็นตัวแดงธรรมดาอีกหนึ่งตัวที่อัปเดตเข้ามานั่นคือแม่นางคนนี้ครับผม อวตารแห่งเนตราเซอินเอ๊ะเป็นเซอินร่างบอสนั่นเองเซอินที่เราไปตีในร่างบอสอะเอเรสสี่คนน่ะและตัวละครแม่นางเซอินคนนี้นั้นก็เป็นตัวละครที่สร้างมาเพื่อ arena อีกแล้วครับผมเขาเขียนไว้ข้างล่างว่า arena นะโอ้โหแบบว่าจะอัปเดตตัวละครที่สร้างมาเพื่อ arena อะไรมากมายขนาดนี้คุณจะตี arena กันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยหรือไงฮะหลังจากที่ผมได้ไปส่อง skill มาก็ไม่นานก็โหดอยู่เหมือนกันมี passive ที่สามารถช่วยตัวเองให้เอาตัวรอด arena ได้ก็ค่อนข้างดีครับผมเป็นตัวประเภทสมดุลที่เล็งตัวตีระยะไกลก่อนด้วยผมจะมีอยู่ skill หนึ่งที่จะโดดไปสับตัวอัศวินที่เป็นประเภทยิงระยะไกลครับผมไอตัวที่แบบอยู่ลับๆล่อๆยิงอยู่จากด้านหลังอะไรเงี้ยแม่นางจะโดดเข้าไปสับอย่างโหดร้ายไม่ปราณีเรียกได้ว่าเป็นสองตัวละครที่สร้างมาเพื่อ arena ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นสาย arena และไม่มีตัวละครสองตัวนี้ไปประดับทีมทีมของคุณมันก็เป็นแค่ทีม arena ไก่ไก่ครับผมเถย <laughs> สำหรับผมแล้วอ่ะผมก็ไม่ใช่แบบพวก arena จ๋าอะไรด้วยนะครับผมผมก็เป็นแบบว่าสาย พี วี อี ธรรมดาธรรมดาตีบอสก็ไม่ค่อยอยากจะตีสักเท่าไหร่ด้วยพักนี้ <laughs> เนื่องด้วยเพราะอากาศมันร้อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ครับผมและถ้ามีตัวละครระดับตำนานบวกตัวใหม่มานั้นผมก็ต้องมาจมปลักกับตู้นี้ก่อนเป็นอันดับแรกครับผมเถยตำนานบวกอีวานครับผมมันจะเป็นยังไงมันจะรุนแรงมันจะโหดร้ายเรทมันจะทารุณขนาดไหนกับ สองพัน รูบี้ <laughs> เห็นสภาพตัวเองแล้วก็มันช่างน่าอดสูยิ่งนักทำไมชีวิตข้ามันถึงได้กระจอกขนาดนี้ <laughs> แม่นางสาลิกาอย่าเอียงคอแบบนั้นสิแต่ผมนั้นก็ยังมีใบฟรีที่ดองไว้อยู่ผมใบฟรีที่ผมนั้นเจียดเงินจากเงินรายได้เพียงน้อยนิดของผมไปเติมแพ็กเกจของใบเรียกตัวละครเก้าสิบบาทได้รับใบเรียกตัวละครหนึ่งใบตลอดยี่สิบแปดวัน <laughs> พูดแล้วชีวิตมันก็รันทดนะครับมาจังหวะนี้จังหวะนี้เผลอไปพูดมาก เปิดไปสักหนึ่งครั้งก่อนแม่นาง ก่อนที่จะกดแพ็คแรกไปผมจะบอกเคล็ดลับของผมก่อนนะการที่จะเปิดกาชาแล้วเราจะไม่เจ็บใจนั่นก็คือเราอย่าไปคาดหวังครับผมเพราะว่าคาดหวังแล้วมันจะทำให้เราผิดหวังถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่มีวันผิดหวังนั่นเองครับผม <laughs> คำคมก็มาจังหวะนี้มับให้ไม่แตกสีแดงด้วยเฮ้ยสคริปไปเลย ให้มันได้อย่างนี้เหลืออีกสามแพ็คด้วยกันมาตัวนี้ไว้ฟรี จังหวะนี้เงียบแล้วก็ตั้งใจฟังครับผมแตกเข้าไปดิสีฟ้าเนี่ยออสน้ำทะเลไปเลยทีเดียว บอกแล้วว่าอย่าไปคาดหวังครับผมถ้าคุณไม่คาดหวังนะคุณก็จะไม่ผิดหวังเลย นั่นไง ไม่แตกแดงซะด้วย ขอออกมาดูหน้าแม่นางสาริกาลิ้นทองสักครู่หนึ่งนะแม่นางสาริกาไม่ได้คุยกันพักใหญ่แล้วนะครับผมไม่ได้คุยกันแบบพักหนึ่งแล้วแหละแม่นางเราพูดกันตรงๆตรงนี้เลยดีกว่าผมน่ะไม่ได้อยากได้หรอกนะเจ้าอีวานตำนานบวกผมขอแค่ได้ตัวแดงในเรทนี้ก็พอแล้วขอเป็นว่าครั้งต่อไปเนี่ยตัวแดงมาได้เลยไหมแม่นางผมไม่ได้เหลือแบบรูบี้ไปเปิดตู้ของไซอินกันอีกหนึ่งชุดอะครับได้หรือเปล่านะได้หรือเปล่านะแม่นาง <laughs> ได้หรือเปล่าจังหวะนี้ก็บอกอยู่ว่าอย่าคาดหวังนะ <laughs> นั่นไง เอ้ยเสียงดังอย่าโวยวายทำไมล่ะฮะนี่ไงแดงไหมไม่แดงหรอก ทองอาราม <laughs> นี่มันสว่างสดใสเหลือเกิน สีทองพองอำไพมีวาเดอร์มาด้วยล่ะจังหวะนี้ โอ้โห แตกแดงไหมแตกแดงหรือเปล่าอุตส่าห์เงียบเมื่อกี้เนี่ย ไม่แตกครับผมเงียบเป็นเป่าคลุยเลยทีเดียว พามเหลืออีก สองพัน รูบี้เท่านั้นแม่นาง สองพัน รูบี้นะกับตู้อีวานตำนานบวกอะครับใน สองพัน เนี่ยมาได้ไหมมาได้หรือเปล่านะแม่นางผมก็ไม่อยากจะคาดหวังอะไรกับแม่นาง <laughs> เฮ้ยดู การดึงมาแบบ slow motion เล่นยิมนาสติกลีลา โอ้โห จังหวะนี้โอ้โห skip ไปเลยครับผมแพ็กสุดท้ายกดมายังไม่ตั้งใจ แม่นางก็ยังคงดึง slow อยู่ เมื่อกี้เหมือนเสียงเทียนนะแตกอย่างรวดเร็วครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ไปถึงสีแดงไงมันอยู่แค่สีทองครับผมก็ดูกันอ้าว ไม่แตกสีแดงซะด้วยจบ สิ้นสุดกันทีผับครับผมวาเดอร์ยังคงตามหลอกหลอนคุณต่อไป เฮ้ย <laughs> หมดแล้วครับผมรูบี้หมดแล้วไปเรียกตัวละครให้สะสมมาก็หมดแล้วผมไม่เหลืออะไรเลยเอาเป็นว่าผมขอเวลาไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนขอไปรวบรวมรูบี้แล้วก็ใบเปิดตัวละครฟรีมาสักหน่อยก่อนแล้วกันนะ มันจะต้องได้อย่างนี้สิมันต้องได้อย่างนี้สิครับผมเจ็บแบบแปลบแสบไปถึงสวงเลยทีเดียว
Two hours later.
เฮ้ย <laughs> ในที่สุดผมก็ได้เก็บรวบรวมรูบี้กับใบฟรีมาได้จำนวนหนึ่งแล้วครับผม <laughs> ผมก็ไม่อยากพูดหรอกนะว่าเก็บมาได้เท่าไหร่มันต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกาย <laughs> มากมายแค่ไหนเพื่อจะไปหารูบี้และใบเปิดกลุ่มตัวละครมาเปิดไอ้ตู้บ้าบอคอหอยพอกเนี่ยมาครับผมเรามาต่อกันจากครั้งที่แล้ว <laughs> เฮ้ย เราจะไม่คาดหวังครับผมเพราะถ้าเราไม่คาดหวังแล้วเราก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองนะแม่สาลิกาไป สะดุดนานเหลือเกินแต่ว่ามือของแม่นางสาลิกานั้นคือว่า ไม่ได้มีการแบบว่าดึงมืออย่างรวดเร็วอะไรเลยนะเฮ้ยเป็นยังไงล่ะครับผมไม่แตกแดงซะด้วย ก็บอกแล้วไงอะว่าอย่าไปคาดหวัง เพราะถ้าเจ้าอ่ะไม่คาดหวังเจ้าจะไม่ผิดหวังไงล่ะพ่อหนุ่มไปจังหวะนี้ ไอ้ยะ สีทองผ่องอำไพ แม่นางสาริกา แม่นางสงามโสภาสนี่กระไร <laughs> จังหวะนี้แตกแดงหรือเปล่าไม่ สคริปต์ข้ามไปอีกหนึ่งทีผมโอ้แม่นางโคเซสก็มาน้องโคเซส <laughs> เฮ้ย <laughs> เจ็บครับผมเจ็บแปลบๆถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวของตำนานบวกอีวานหรอกนะแต่ว่านะแม่นางสาริกาเฮ้ยมาเรายังคงยึดมั่นในคำเดิมผมเราจะไม่คาดหวังเพราะถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง เนี่ย ยังคงกระตุกดึกดักดึกดัก <laughs> เฮ้ยมันสั่นสะเทือนนั่นไง สั่นสะเทือนมันก็แค่นั้นแหละครับผมไม่ใช่แผ่นดินไหวสักหน่อย <laughs> ไปจังหวะนี้อุ้ยแตกแดงครับผม
Take this rose. Hmm. Your life will do as repayment. Care to surrender to the beauty of a red rose?
บอกแล้วครับผมว่าอย่าไปคาดหวังนะ <laughs> เมื่อกี้ตกใจด้วยนะมาตัวแรกด้วยแบบมาตัวแรกเฮ้ยมาตัวแรกแสดงว่าเป็นตัวที่เรายังไม่มีแน่เลย เสียงที่ตามมามันเป็นเสียงผู้หญิงไงล่ะครับผมก็คือมันเป็นเสียงผู้หญิงอ่ะมันเป็นเสียงผู้หญิงผมเลยอึ้งหน่อยเฮ้ยเสียงผู้หญิงว่ะเสียงผู้หญิงมันเสียงใครวะเสียงเนสตาไซอินหรือเปล่าเปล่าเลย แม่นางวาเลนติโน บ้าเลยพอเลยพอครับผมสำหรับตู้อีวานบวกนี่ผมพอแล้ว <laughs> พอรูบี้ที่ผมมีอยู่นะมันไม่พอทำให้ตู้นี้ไปถึงการันตีอีกอย่างแน่นอนครับผมโถ่ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่าและผมจะเอารูบี้ที่เหลืออยู่ตรงนี้ไปเปิดตู้เนตราเซอินแทนครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปที่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้าใครอยากรู้ก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยหรือว่าจะกดไลค์ด้วยความสมเพชผมก็ได้ไม่ว่ากันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั้นผมก็ขอไปก่อนละงั้นงั้น